สวัสดีครับวันนี้ เรามาเก็บผักหวานป่านะครับ ดูครับดู ผักหวานป่าครับ นี่ครับ ผักหวานยอดงามๆครับผม นี่ครับต้นมันครับ มีดพี่ ได้เลยพี่เอาเลย นี่ครับ นี่ครับมาดูวิธีเก็บผักหวานป่านะครับ
มาดาต้องจำไว้ นี่ไง
นี่ครับ
จำไว้แล้ว ลงยาวเลย
มีดคอยอยู่บนเฮียบ่ นี่ครับดูวิธีการขึ้นผักหวานป่านะครับ นี่ครับขอดูยอดผักหวานป่าหน่อยครับพี่ นี่ครับ ไม่มีคนแย่งนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับตอนนี้
ผ่าก็ได้ครับไม่เอาตะไคร้
ปลูกมะนาวด้วยนะจะได้ต้มยำมาเลย เอาตะไคร้นะ
มงคลพรานป่า Channel นะครับวันนี้เรามาเก็บผักหวานป่าครับ
ใช่ แล้วใต้ขึ้นฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
นี่ครับผักหวานป่าของแท้ก็ต้องขึ้นนะครับ
เนี่ยถ่ายพื้นลงเลย ถ่ายลงพื้นล่างตรงนี้
ดูครับ สูงนะครับ ธรรมชาติครับผม
โอ้โหแล้วต้อยหักกิ่งใหญ่เลยเนี่ย
นี่
ข้างบนมันมี
หักเผื่อด้วยครับ
ข้างบนมันมีอยู่แล้วแต่เราเก็บไม่ถึง
นี่ครับตอนนี้มันกำลังจะแก่นะครับแต่ว่ามันก็กินได้อยู่นะครับ
มันนั้นแก่ไหมเนี่ย
ไม่แก่ครับ
โอ้ก็พี่รูดแบบนั้นหมดเลยเนี่ย
นี่นะครับกำลังเขียวๆอยู่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยบ้าสุดบ้าบ้าเลย
หมดกัน
เตะผักหวานเหรอครับพี่น้อง
ความกับแข็งแล้ววันนี้
เตะผักหวานข่อยควมแล้ว บ่ได้หลายปันไดครับมื้อนี้ครับ เฮ้ยตาลเก็บไม่หมด
นี่เป็นความกับเป็น
พี่ เก็บให้มันหมด พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งเด้อครับยอดไม่แต่ยอด อุ้ยมาเลย มาพี่เก็บมา เดี๋ยว สิไปเดี๋ยวใส่หน้าปก นี่ครับดูยอดผักหวานป่านะครับ
เนี่ยได้หมดเลยเนี่ยได้หมด
นี่ครับ นี่ครับดู
ใช่ป่ะน้าต้อย ได้หมดไม่ใช่เนี่ย
ครับ ดูครับดูครับยอดผักหวานป่านะครับ นี่ครับ ยอดอวบเลยครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ นี่นะครับผักหวานป่าครับผม
เลย
ได้หมดแล้วครับ
ได้หมดไม่ใช่เนี่ย
ได้หมดพี่ได้หมด ดูครับเรามาเจอผักหวานป่านะครับวันนี้เรามาสำรวจภูเขาครับ
น้องนอไปไหนมันยังอยู่
นี่ครับ
ก็ไปขึ้นไปบนแล้ว
ใช่พี่ เบิ่งครับพี่น้อง
แก่เลย
ไม่แก่ครับไม่แก่ เอ้ยนั่นน่ะที่มันเด็ดได้แตกก็เอาไปเลย
ผักนั่นแหละใช้ได้หมด
ผักหวานมันอ่อนนะตาน่ะ เออ เบิ่งครับเบิ่ง มีคนอีสานอยู่คนเดียวครับผมนอกนั้นคนพื้นที่ครับผม อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนี่นี่ ไหนมี พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับผักหวานป่า เอ้า ตาลไอ้นั่นทำไมไม่เอาอ่ะ พี่น้องเบิ่งครับ
เราช้อปปิ้งขายบนเขาอ่ะ
ไม่ขึ้นเราก็ไม่ได้ดี
ไม่หมดนะเนี่ยยังเหลืออยู่เนี่ย แต่ก็ไม่
เออ พี่น้องเบิ่งครับเต็มคู่แล้วครับพี่น้องผักหวานครับ เราจะแคปหน้าจอโอ้แคปหน้าจอไว้เนาะ เออเป็นหน้าปก นี่ครับผักหวานป่าครับ
แต่มันไม่ขึ้นครับ
ลืมเข้าไปกดติดตามให้ด้วยครับผม ได้พี่
แบ่งมาใกล้ๆดิ
พี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง เต็มคู่เลยเด้อ นี่ครับ พี่น้องเขามาเจอดอกกันนะครับ นี่
รอมันจะแตกได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ปะดอกมันอ่ะ
ดอกมันกินได้ นี่แหละ นี่ เก็บเลย นี่ครับพี่น้องดอกมันครับ นี่ เก็บเลย เขามาเจอดอกกันนะครับ เราจะเก็บเอาดอกมัน รีบไปทำไมวะ ต้นนี้มีดอกครับ นี่ครับ